สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาปลูกต้นมะพลับนะครับ วันนี้เราได้อินทรีย์วัตถุใต้ดินนะครับเพื่อนๆก็คือ หัวกระเจียวเนี่ยนะครับ ที่เขาแก่แล้วนี่นะฮะ หมดประสิทธิภาพการเกิดเนาะนี่เราก็ หักเอาไว้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีต้นเล็กๆ ที่เขายังจะเกิดได้อีกนะครับ เขาก็จะฟออย่างนี้แหละ เป็นอินทรีย์วัตถุที่ดีนะครับ แล้วก็ เราก็ตัดหัวอาหารนี่ใช่ไหมฮะ ออกมาอันนี้ก็เป็นแป้งชั้นดีนะครับ เนี่ย ไม่ได้เอามาให้ดูนี่ครับ หัวแป้งชั้นดีเลย อันนี้ก็เป็น อินทรีย์วัตถุที่มีคุณภาพนะครับสำหรับปรับปรุงดินอย่างดีเลยดูสิเพื่อนๆกระเจียวเขาจะเก็บอาหารในรูปแบบหัวอย่างนี้นะครับ เพื่อเขาจะใช้ เป็นอาหารในหน้าแล้งเนาะพอเข้าสู่หน้าฝนใหม่นะครับเขาก็จะแตกต้นมาใหม่ แล้วก็สร้างกระเจียวสร้างอะไรลูกหลานให้เนาะ ดังนั้นการเก็บหัวอาหารอย่างนี้นะครับ ก็มีผลต่อความเจริญเติบ